ห้า ทริคที่เราอ่ะเอามาฝากเพื่อนๆนะที่สามารถแบบเอาไปทำได้เลย แล้วก็เป็นเทคนิคที่พวกเราสามคนเนี่ยทดลองมาแล้ว
อืม
แล้วก็เห็นผลไป
ทีลดน้ำหนักไม่ให้ออกไม่ต้องออกกำลังกายไง
ใช่ แต่ก็ทำยังไงที่แบบว่าจะหุ่นดีได้ลองแบบเป็นทริคให้ละกันเนาะ
อืม
สำหรับคนที่แบบเฮ้ยต้องใช้ไม่มีเวลาลดแล้วอะไรเงี้ย สามสี่ วันก็คือใช้เทคนิคนี้ลองดู
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ TalkaSis
พอกับซี ซิสไอค่ะ
ซิสเฟิร์นค่ะ
ขวัญใจค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันใน ห้า วิธีหุ่นดีโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกา
ดี
ต้อง
ย
เลยค่ะ
บอกว่าเราได้ทดลองใช้กับพวกเราเองแล้วเนาะ
ใช่
ในช่วงที่ผ่านมานะคะเหมือนที่บอกเลยว่ามันไม่ได้ออกไปไหน
ใช่ อืม
ไม่ได้ไปยิม ไม่ได้ไปฟิตเนสต่างๆเนาะถึงคอนโดจะมีฟิตเนสเอาตรงขี้เกียจช่วงนี้เป็นช่วง
ใช่ สำคัญที่สุดของเราก็คือเราขี้เกียจ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเออ
ใช่
ปกติก็ไม่ออกอยู่แล้วคือโรคประจำตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นโรคหัวใจผนังรั่วผนังหัวใจรั่วใช้คำว่าปะเนาะตลกอ่ะ
อืมอ๋อใช่ ปะยางรถเหรอปะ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 
เออคล้ายๆประมาณนั้นแล้วประเด็นคือไม่กล้าขยับเยอะไงนึกออกไหมเดี๋ยวกลัวหัวใจมันเต้นแรงแล้วมันหลุดออกมาอันนี้คิดไปเองคิดไปเอง
เออ เออเออ อืม อ๋อจริงๆหมอหมอก็ไม่ได้ห้าม
ซึ่งก็เลย ใช่หมอไม่ได้ห้าม
อันนี้คือคิดไปเองอ่า
เอาไหมห้ามตัวเอง <laughs> ก็เลยไม่ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่เรามีวิธีลดน้ำหนักไม่ให้ออกไม่ต้องออกกำลัง
อ่า
ใช่
กายไง
แต่ก็แบบสำหรับบางคนที่เขาเรียกว่ามี
ใช่
อืม
โรคประจำตัว
มีโรคประจำตัวอะไรเงี้ย
เออ
อยากหุ่นดี ทำยังไงที่แบบว่าจะหุ่นดีได้ เพราะหลายๆคนเราก็จะ
ใช่
อืม
เข้าใจว่าการออกกำลังกายจะทำให้เราแบบหุ่นดี
ก็เหมือนนี่ไงเจ้ก็เคยเห็นในตามแบบหนังสือหรือบทความต่างๆดีๆเยอะแยะเลยเนาะเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกินนะคะหรือโภชนาการของเราเนี่ยแหละสำคัญมากๆถึง
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการดูแลรูปร่างนะคะส่วนอีก
เลย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือการไป work out หรือออกกำลังกายขยับร่างกายไม่ได้บอกว่าออกกำลังกาย
ต้อง
ออกกำลังกายไม่ดี
แบบไม่ดีนะคือไม่ได้
ใช่
anti เพราะว่านี่ก็ยังออกอยู่บ้างเนาะแต่แค่ว่าถ้าเราไม่ได้มีเวลาไปออกกำลังกายขนาดนั้นเราจะสามารถหุ่นดีได้ไหมนะ
ใช่
อืม
ได้เลยง่ายๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน
ใช่ คิดว่าหลายๆคนน่าจะแบบเฮ้ยแบบจริงหรือเปล่าหุ่นดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามี before after ให้ดูด้วย
ขึ้นตรี
นะคะ
ก็คือบอกเลยว่าเราอ่ะพวกเราสามคนอ่ะได้ทดลองวิธีการพวกนี้มาแล้ว แล้วก็เลยอยากจะมาแบ่งปันทริปดีๆให้กับเพื่อนๆสาวๆ
ใช่ ใช่
หนุ่มๆทุกคนนะที่อยากจะแบบเฮ้ยหุ่นดีเหมือนเรา เพราะว่าจริงๆทางบ้านก็ถามมาเยอะใช่ไหมว่าแบบเฮ้ย
อืม
เราสามคนคือกินกันเก่งมากเดี๋ยว
ทำยังไง
อืมใช่
เดี๋ยวเราใช้ทริคอะไรที่ทำให้เรายังหุ่นดีกันได้ไปเลยค่ะ
เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเริ่มเลยไหม
ข้อหนึ่งเลยไหม
ได้
ข้อที่หนึ่ง
ไม่อดอาหารค่ะ
ใจแบบปกติแล้วอะคนอยากจะลดน้ำหนักคือต้องแบบกินน้อยๆแล้วก็อด
อด
คือก็เคยไปอ่านมาเนาะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วยิ่งอดก็จะยิ่งอ้วนถ้าเราอดเป็นระยะเวลานานๆคือช่วงแรกเราจะผอมลงเว้ยเราจะคุณกินน้อยคุณผอมลงอยู่แล้ว
ยิ่งอ้วน ใช่ น้ำหนักลด
น้ำหนักลดอยู่แล้วแต่ว่าสัดส่วนจะไม่ค่อย
เออ
firm สังเกตได้จะมันจะผอมแบบเหมือนเหมือนขยายใหญ่แล้วก็แบบมาผอมๆแบบโทรมๆอ่ะเออเหมือนโดราเอมอน
อืม เหมือนโด โดเรมอนย่อส่วน
อืม เป็นแบบขอบชีสแล้วก็โซมด้วยนะ
ใช่ มันไม่ firm อ่ะขอบชีสยังอยู่
เอาจริงๆ ฉันเคยทำวิธีนี้มาก่อนหน้านี้
อืม
แล้วแบบโซมมาก เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดู
ใช่ไหม
ตอนที่แบบอยากอยากมีซิกแพค แต่ไม่รู้
เหมือนฉันเคยเห็นรูปนั้น
ใช่ แต่ไม่รู้ทำยังไง ก็เลยกิน น้อยๆ แล้วก็ออกกำลังกายแล้วแบบมันก็เป็น
อ่า
อืม
แบบที่เธอบอกเลยว่ามันลดนะ แต่ว่ามันมีความย้วยๆ คือซิกแพคก็ไม่มา
อ่า
ไม่ได้ไม่มี
อะไรอะไรก็แบบคือคือมันก็ไม่ได้
คือคือมันไม่เข้ารูป
ใช่
เป็น shape เป็นแบบไม่ได้ดูมีความ firm เลยอ่ะเออจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณเนาะถ้าเราเข้าใจในเรื่องของสารอาหารเราสามารถเลือกทานได้เพราะว่าเวลาเราอดอาหารไปเวลานานๆเนี่ยอย่างที่บอกเลยโอเคมันผอมช่วงแรกแต่ร่างกายมันจะเฮ้ยทำไมคนนี้กินน้อยจังจำเขาฉลาดมาก
ที่เราต้องการอ่ะเออ อืม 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 จริง
เขาจะจำค่ะว่าเฮ้ยเหมือนคนนี้กำลังจะตายเพราะเรายิ่งลดพลังงานตัวเองอ่ะมันก็จะยิ่งปรับลดพลังงานลงไป
ใช่
คือเขาจะไม่ค่อยใช้อ่ะเพราะเขาคิดว่า
อืม
ใช่
พอเราจะตายอ่ะเขาก็ร่างกายเขาก็สงสารเราเออแบบเก็บ
ใช้พลังงานแค่นี้พอละเงี้ย
เหมือนเตาเผาใช่ไหม
เขาใช่เขาจะเก็บมากกว่า
เออ
burn แล้วพอเก็บอ่ะส่วนที่เขาจะเก็บก็คือไขมันเพราะไขมันอ่ะเป็นหมวดหมู่ที่ให้พลังงานมากกว่าคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนอืม
ใช่ค่ะ
เก็บเท่ากันแต่ว่ามันให้พลังงานเยอะสุด
ใช่ ถูกร่างกายก็เลยจะเลือกที่จะเก็บไขมันอ่าแล้วก็จะดึงพวกกล้ามเนื้อของเราเนี่ยแหละเอาไปใช้แล้วพอเรากลับมากินเท่าเดิมมีโอกาส
ถูกต้อง ไขมันมากกว่า
yoyo effect เลยสูงเล่ย
ใช
เพราะว่าเตาเผาเราเล็กลงแล้วแล้วกินปริมาณเท่าเดิม
นะคะ ใช่ คือเหมือนเรา burn ได้น้อยลงแล้วเรากินปริมาณเท่าเดิมอะลง
อืม
อืม
ไปอะต่อให้เราเลือกกินแบบนู่นนี่นั่นนะมันก็มีโอกาสที่เราจะกลับมา yoyo effect ได้
คือมันเผาแล้วมันยังเหลืออยู่มันก็กลับ
ใช่
ถูกต้อง
ไปสะสมใหม่อีก
ถูกแล้วอีก่เรื่องนึงเนาะที่อยากจะเสริมก็คือว่ามันไม่ใช่อยู่ที่ปริมาณอาหารทุกคนมันอยู่ที่ปริมาณของสารอาหารอันนี้สำคัญมากเพราะร่างกายเขาไม่รู้วันนี้สมมติเรากินขนมปังสักห้าแผ่นก็ได้ราดนมข้นเลยนะตอนเช้า
ใช อืม อืม อืมโหอร่อย
ทุกคนว่าอิ่มปะขนมปังตั้งห้าแผ่นอิ่มปะ
อิ่มตั้งแต่แผ่นแรกแล้ว
เอออิ่มตั้งแต่แผ่นแรกถูกปะกับอีกคนนึงอ่ะให้กินกะเพราไก่ไข่ดาวก็ได้จานเล็กๆจาน portion ประมาณแค่เนี้ยถ้าเทียบกันนะเธอว่าคนไหนหิวก่อนกัน
อืม คนที่
คนที่กิน
ขนมปัง
กินน้อยเหรอ
ขนมปังถูกปะ
อ๋อเหรอ
คือแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะหิวแล้วเพราะร่างกายได้รับแต่คาร์โบไฮเดรตเข้าไปแล้วสักแป๊บหนึ่งอ่ะคาร์โบไฮเดรตโดนดึงไปย่อยเป็นพลังงานละร่างกายก็จะเรียกร้องเอ้า
แป้ง อืม
ฉันหิวฉันหิว
โปรตีนล่ะโปรตีนล่ะเอ้าวิตามินยังไม่ได้เลยเอ้า
อืม ใช
อยู่ไห่นหมดอะไรเงี้ยเขาก็จะไปสั่งฮอร์โมนในสมองเราให้เราหิวจริงๆแล้วอ่ะไอคนที่แบบบางทีเรารู้สึกเราหิวอ่ะจริงๆอ่ะเราแค่ทานสารอาหารมันไม่ครบห้าหมู่
น้อยเออ
อืม
กับคนที่กินกะเพราไก่ไข่ดาวเนี่ยเขามีโปรตีนเขามีคาร์โบไฮเดรตเขามีวิตามินเขามีผักนิดนึงเขาก็จะอิ่มอยู่ท้องได้นานกว่านั่นเองอันนี้คือยกตัวอย่างง่ายๆแต่ว่าพวกเราสามคนเนาะก็มีทางเลือกเออสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาเฮ้ยจะไปหาอาหารตอนเช้าเนี่ยคนชอบอดมื้อเช้าบ่อยมากไม่ค่อยมีใครได้กินมื้อเช้าอ่ะเพราะว่า
อืม เออ ใช่ กินมื้อเช้า ฉันก็ไม่กินนะก่อนหน้าเนี้ยเพราะว่ามันรีบแล้วก็แบบไม่ชอบกินอะไรที่เป็นแบบข้าวๆตอนเช้า
เออ เออแค่ ตอนเช้าใช่ไหมรู้สึกมันหนักบางทีแค่อยาก
อืมเออ
ขี้เกียจเคี้ยวอ่ะ
กินแบบ
ขี้เกียจเคี้ยว ชอบกินเป็นแบบอากาแฟ
เออ
นม
เจอเยอะเจอเยอะ
ไม่มีกินกินทุกมื้ออยู่แล้วค่ะ
จริง
เฟิร์นก็คือหมูปิ้ง
กินทุกอย่าง
เออคือจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้เขาก็มีอาหารทางเลือกเยอะแยะมากมายเลยเนาะหรือเรียกว่าอาหารทดแทนมื้ออาหารนั่นเอง
Meal replacement
ใช่
เออนะคะเราสามารถเอาสิ่งนี้มาเป็นตัวช่วยเราในเรื่องของการแบบชดเชยได้หนึ่งมื้อ
ถูกต้อง
แล้วส่วนใหญ่ถ้าเราชดเชยแล้วเป็นมื้อเช้ามันก็ง่ายสะดวกกับเราอืม
ถูก ก็คือเช้ามาปุ๊บอะเราได้สารอาหารครบเลยห้าหมู่เหมือนที่พี่ขวัญใจบอก
ถูกต้อง
เพราะจริงๆร่างกายไม่ได้รับรู้ว่าอะไรอร่อยไม่อร่อย
ถูกต้อง
แต่เขาแค่ต้องการว่าโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันครบไหม
ใช่
ถ้าครบมันก็จะทำให้เราอิ่ม
ใช่ ถูกต้อง
ใช่แล้วก็อยู่ท้องด้วย
ใช่ใน
และที่สำคัญนะคะควบคุมแคลอรี่ได้ดีมากๆอืมค่ะ
จริงค่ะ นั่นก็เลยเป็นอีกหนึ่งเทคนิคของเราที่เราทานครบนะคะ
ใช่
โดยที่ปริมาณแคลอรี่เนี่ยเหมาะสมนะคะ
ใช่
ในหนึ่งมื้อ นอกจากนี้เราก็ยังมีแบบตัวช่วยดีๆของเราในเรื่องของการดูแลสารอาหารครบแล้ว เราก็ต้องแบบดูแลเรื่องของลำไส้เราด้วย สมมุติอย่างเงี้ยเรากินอาหารครบสารอาหารดี
อืม
แต่ลำไส้เราไม่ดูดซึมไปใช้อย่างเงี้ย
ดูดซึมไม่ได้
คือดูดซึมไปได้แบบสมมติกินไปร้อยดูดซึมไปได้ประมาณ
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เสียดายสารอาหารที่เราทาน่
ใช
เหมือนมันเขาเรียกว่าอาหารมันแพงกินแพง
เข้าไป เออใช่กิน
เออ
นั่นเอง
แพง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลแบบครบวงจรเนาะทั้ง
ใช่
ใช่
ระบบร่างกายนะคะลำไส้เนี่ยเขาถือว่าเป็นสมองที่สองของร่างกายเลยสำคัญมากๆเราจะป่วยเป็นอะไรถ้าลำไส้ดีเราตัวดีมันเยอะกว่าร่างกายเราก็แข็งแรงมันรวมไปถึงเรื่องระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะ
ของร่างกาย จริง
ทุกอย่างจริงๆ
ทุกอย่าง
จริง
โรคทุกอย่างเกิดมาจากลำเขาเรียกว่าลำไส้เป็นส่วนใหญ่อะ
จริง
อ่
ๆต้อง
ใช่เลย
าเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องควรดูแลนะคะ community แล้วเขาเรียกนะ
อืม อืม
ดูแลลำไส้เราให้มีตัวจุลินทรีย์ดีเยอะๆนะคะด้วยการแบบ
อืม ใช่
เติมพวกโปรไบโอติก เออ แล้วก็พรีไบโอติกด้วย
ถูกต้อง ใช
ส่วนถ้าแบบอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
่
เราจะแปะลิงก์เอาไว้นะคะเป็นแบบว่ารายละเอียดเลยเนาะ
ใช่เลยค่ะ
อืม
แบบว่าเรื่องของโปรไบโอติก ก็สามารถไปตามที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้
ใช่ ลืมไปดู
โอเค โอ้โห นี่เทคนิคข้อที่หนึ่งเราเยอะมาก
โอเค
ต่อมาเทคนิคข้อที่สองของเรานะคะ ก็คือ
เรื่องการดื่มน้ำนั่นเองนะคะเพราะอะไรนะคะ
อืม
การดื่มน้ำในช่วงลดน้ำหนักสำคัญมาก การดื่มน้ำมันมีผลทำให้เราสามารถ burn fat ได้ดีด้วย
อุ้ย
อืม
หลายคนแบบเฮ้ยเกี่ยวอะไรกันใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
เพราะว่าจริงๆถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราแปะลิงก์ <laughs> เอาไม่ใช่ยังไม่ทันได้พูดเลยเลยแปะลิงก์
เอาไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่แต่เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เรื่องนี้จริงๆ คือใครอยากรู้ลึกๆหรือรายละเอียดอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ต้องเกริ่นก่อนว่าเพราะพี่ขวัญเคยเห็นนี้ไหมเวลาเราดื่มน้ำปกติชอบดื่มน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
อืม
น้ำร้อนน้ำเย็น
น้ำเย็น
ฉันฉันเป็นคนชอบกินน้ำเย็น
ชอบน้ำเย็นใช่ไหมใช่เป็นคนชอบกินน้ำเย็นเหมือนกัน
<laughs> เออ
จริงๆรู้หรือเปล่าว่าการที่เรากินน้ำเย็นหรือว่ากินน้ำที่มันไม่ได้อุณหภูมิห้องเท่าไหร่อ่ะ
อืม
มันไม่ดี
มันจะมันไม่ดี
ใช่ไหมรู้
ใช่ แต่ว่าจริงๆมันก็มีข้อดีอยู่ในนั้นเพราะ
อืม
อืม
อุณหภูมิที่มันไม่ปกตินี่แหละ มันจะทำให้ร่างกายเราต้องใช้พลังงานทำให้มันกลับมาปกติ
อ
โอ้
อ่าเหมือนร่างกายอยู่จุดสมดุลเงี้ย
ืม
เรา
อืม
อืม
กินร้อนไปเรากินเย็นไปร่างกายมันพยายามดึงกลับเข้ามา
อืม อืม
อืม
ดังนั้นในระหว่างที่มันดึงไปดึงมา มันทำให้เรา burn fat ได้ดีด้วย
อืม
แล้วเมื่อไหร่ที่เราทานน้ำดื่มเพียงพอค่ะ
ค่ะ
ร่างกายมันก็จะเผาผลาญได้ดีขึ้นไปอีก แสดงว่าเราก็จะดีสองเท่า
ค่ะ อ่
อืม
นึกออกไหม
าโอเค
นั่นแหละเราเราลดน้ำหนักกายมันจะแบบเหี่ยวๆนึกออกไหม
อืมอืมอ่า
อืม
ไอ้น้ำก็จะเป็นตัวเติมเต็มกลับเข้าไป
ได้เรื่องผิวด้วยนะ ผิวไม่แห้งอ่ะ เพราะปกติเป็นคนผิวแห้ง
ผิวมันจะเออชุ่มชื้นคือแห้งไม่
ใช่
อืม
แห้งลองเอานิ้วแบบขูดดูอะ
ขุดเลย
ใช่ขูดเลย ควรไปหาข้อมูลมาด้วย เขาบอกว่าการที่เราดื่มน้ำเข้าไปในช่วงลดน้ำหนักถ้าสมมติเราดื่มน้ำน้อย น้ำหนักเราไม่ลง นี่เพราะเขา
อืม
เพราะว่า
เขียนว่า เพราะว่าร่างกายเขาพยายามสงวนน้ำที่เก็บไว้อยู่ในเซลล์ ดังนั้นเรื่องการดื่มน้ำอย่ามองข้าม กินสารอาหารไปถึงแล้วแต่ตัวที่พาสารอาหารไปอ่ะมันก็ต้องใช้น้ำอ่ะ
คือน้ำ
เป็นน้ำเหมือนกัน
นึกออกไหม
อืม
ใช่
แล้วในร่างกายเราเลือดเอยเซลล์เอยนู่นนี่นั่น
จริง
น้ำคือส่วนองค์ประกอบหลักอ่ะ
องค์ประกอบหลัก
อื
เลย
ใช่ดังนั้นนะคะ
ม
ขาดน้ำในช่วงลดน้ำหนักไม่ดีนะคะ ต้องดื่มน้ำเยอะๆห้าลิตรได้เลย
แล้วดื่มประมาณเท่าไหร่ก็ลองไปดู search กะเอาอย่างน้อยๆเนาะขั้นต่ำนะสองถึงสามลิตรต่อวันก็
ใช่ค่ะ
คือยิ่ง
ดี
ใช่
ยิ่งดื่มน้ำดี แต่ว่าเราก็ดูว่ามากถึงเท่าไหร่ที่ไม่ดีลิงก์ไว้ให้
อืม
แล้วก็ไปดูในลิงก์โอเคไหม
ใช่ ใช่
เออใช่
แต่เนี่ยเป็นเป็นเทคนิคที่เราใช้กันเอง แล้วปกติเฟิร์นก็คือตื่นมาตอนเช้า คือจะดื่มน้ำก่อนแล้วใช่
กินน้ำก่อนเลยใช่
อืม
แล้วก็เหมือนที่พี่ขวัญบอก เราก็จะชงพวกพวก shake อะไรเงี้ยดื่มไปอีกนึกออกไหม
อืม
จริงอัน
อืม
แล้วก็
นี้ก็คือทำแบบเฟิร์นเลย
ใช่ทำแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ
อืม
เราก็จะดื่มน้ำเข้าไปอีก
อืม
ใช่
แล้วก็ผ่านไปประมาณอีกชั่วโมง แล้วก็จะดื่มน้ำ ซึ่งมันมีความรู้สึกว่ามันทำให้ร่างกายเราเหมือนกับ
อืม
fresh อะ
ได้กินน้ำอยู่ตลอด
อ่ะได้กินน้ำไปตลอด
ใช่
เวลา
เวลา
แล้วพอได้กินน้ำตอนตื่นเช้ามันทำให้ร่างกายเราเหมือนกับโอเคเราตื่นแล้วนะ
เออ สดชื่นใช่
อืม
นั่นแหละคือเป็นเทคนิคที่ทำใช้ประจำค่ะ
ทำได้เลยเนาะอยากให้ทุกคนแบบลองฝึกดื่มน้ำกันเพราะเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบดื่มน้ำ
ใช่
เหมือนกัน
อืมเมื่อก่อนไม่ชอบกินน้ำเพราะว่าขี้เกียจลุกไปฉี่
อืม
<laughs> มีพกเดี๋ยวนี้เขามีกระติกน้ำ
ไปซื้อค่ะทุกคน
ใช่
ซื้อขวดที่มันเป็นแบบมันจะมี
สองลิตรอะ
กระติกอ่ะใช่
มันจะมีเออขวดสองลิตรมันจะมีขีดๆอยู่
แล้วเดี๋ยวนี้น่ารักแต่ละ
ว่าเออมันจะมี
ใช
ขวดน่ารั
บอ
่
ก
กว่าสิบโมงเราต้องกินถึงเท่านี้แล้วเที่ยงเราต้องกินถึงเท่านี้แล้วมันก็จะทำให้เราแบบเฮ้ยพอ
ใช่
มีวินัยในการกินน้ำ
หันหันไปเห็นนะเออเราก็จะแบบต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะเพื่อสุขภาพที่ดีมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแบบลดน้ำหนักอย่างเดียว
ใช่
ใช
อืมอืม
แต่ว่า
่
สุขภาพเรื่องอื่นๆเรื่องผิวด้วยเรื่องอะไรในร่างกายเราด้วยเงี้ยคือดีมากต่อมา
จริง
จี ไอ
คือข้อที่สา
สาม
มนั่นก็คือ
การเลือกทานแป้งที่ดีค่ะเออ
อืม
นะคะสำคัญมาก
เป็นยังไง
การเลือกทานแป้งที่ดีก็คือเหมือนการทานข้าวนี่แหละเนาะ ไม่ว่าจะเป็นใครชอบกินขนมปังก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ
ก็อยากให้เลือกแบบระหว่างข้าวขัดขาวอะ ข้าวขาวๆอะค่ะกับข้าวกล้อง
อืม
เวลาเรากินข้าวที่มันขัดขาวอะ ก็เหมือนกับว่าเขาเอาวิตามินหรือเอาทุกอย่างอะที่อยู่ในข้าวอะมันออกไปหมดแล้ว มันคือขัดสี
เอาพวกเขาเรียกว่าไฟเบอร์ที่มันหุ้ม
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์หุ้มไว้ออกหมดเลยนะคะ
ไว้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อร่อยเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันจะมันจะอิ่มอยู่ท้องได้สั้นกว่าข้าวกล้อง
อืม
ใช่
คือข้าวกล้องเนี่ยเขายังหลงเหลือพวกวิตามินต่างๆ ไฟเบอร์ต่างๆที่ยังอยู่ครบ
ใช่
อืม
มันเลยทำให้เราพอเราทานเข้าไปเนี่ยร่างกายว่ากว่าจะดูดซึมกว่าจะย่อยเนี่ยมันจะทำให้อิ่มอยู่ท้องนานกว่า
อืมดีแต่อย่างบางคนอย่างเงี้ยไปทานแป้งแบบเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆที่เราอ้วนเราอ้วนมาจากแป้งพวกนั้น
อืม ถูกต้อง
ถูก
เออ
เพราะบางทีในเบเกอรี่มันก็จะมีพวกไขมันทรานมี
ต้องเลยค่ะ ไขมันทราน
fat trans ต่างๆเนาะ
ใช่
หรือบางคนไม่รู้นะคะ กินแต่เผือกมันฟักทองนะคะ
อ่า
คิดว่าผอมนะคะ คือผอมค่ะ ก็เหมือนปริมาณจำปริมาณเท่าข้าวเลย เรา
ใช่
พวกอะไรที่มันเป็นหัวหัวนี่ให้ trick ไว้แล้วกันเนาะ
เป็นเป็นแป้งเหมือนกัน
คือผักที่เป็นหัวค่ะ ก็คือแป้งนั่นแหละนะคะ
ใช่
แต่แค่ว่าถ้าเราเลือกทานแบบปริมาณที่พอเหมาะ ก็ผอมได้เหมือนกัน
ง่ายๆเลยนะไอ้พวกแป้งเป็นหัวหัวถ้าเราลดน้ำหนักอยู่อาจจะตัดไปก่อนก็ได้เพราะบางทีห้าสิบกรัมบางทีเราไม่มีเครื่องชั่งใช่ไหมพี่ขวัญ
อืม อืม ไม่ต้อง
ใช่
มันมันมันงงอะว่ามันกี่กรัมมัน
หรอก
เออ
แล้วยิ่งกินยิ่งมัน
อืม
เหมือนเคยเข้าไปซื้อมันอะหืมครึ่งหัวก็แล้ว
จริง อร่อยเลยอ่ะกินไปสองหัวอะเอาจริงๆอ้วนกว่ากินข้าวอีก
อีกครึ่งนึงก็แบบ ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะ การเลือกแป้งที่ดีก็คือสำคัญมากนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ในช่วงที่ลดน้ำหนักนั่นเอง
ค่ะ
ไปข้อถัดไปเลยไหม
ไปเลย
ดีค่ะข้อที่สี่แล้
โอเค สี่
วนะคะข้อที่สี่ก็คือง่ายๆเลยลดปริมาณอาหารลงจากเดิมซึ่งอันเนี้ยเราสามารถทำได้เลยนะคะเริ่มต้นหลังจากดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วมื้อถัดไปเริ่มลดปริมาณก่อนเลยเป็นจิตวิทยาให้เราลองค่อยๆลดสมมุติคนที่แบบกินเยอะอย่างเงี้ยแบบข้าวจานนึงอย่างเงี้ยเราก็อาจจะตักออกสัก
โอ้โห
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองคำสามคำอย่างบางคนรู้สึกว่าโอ้โหตัดไปครึ่งนึงเลยมันจะรู้สึกแบบเหมือนหักดิบเกินไปการเริ่มต้นของบางคนอาจจะเหลือไว้สองคำสามคำ
อืม ทำไมฉันมัน
อืม
อ่ะแล้วเราก็จะเริ่มกินน้อยลงน้อยลงแล้วก็อีกเทคนิคนึงที่อายชอบใช้เลยก็คือเวลาที่แบบเราไปมื้ออาหารร่วมกันกับเพื่อนเยอะๆที่ไม่ได้เป็นจานอาหารของเราคนเดียว
ชาบูสุกี้ต่างๆ
ใช่ต่างเรียกว่าอาหารเออโต๊ะจีนพวกโต๊ะจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปกินเงี้ยการแบบเมาส์มอยมันก็สนุก
โต๊ะจีน
อืม
กินกันเราก็จะลืมดูว่าเรากินไปเยอะมากน้อยแค่ไหน
เพลินเลย
ใช่
อีกเทคนิคนึงในการแบบทานอาหารร่วมกับคนอื่นก็คืออยากให้เราอ่ะตักข้าวเราเรารู้แล้วใช่ไหมปริมาณข้าวเราเท่าไหร่เมื่อกี้เราสอนแล้ว
อ่า
ใช่ใช่
แล้วก็ตักกับข้าวอ่ะมาวางไว้ที่จานเราเลยเราจะได้ควบคุมปริมาณการกินเราจะได้ไม่กินเพลินเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะเราคุยไปอุ๊ยอันนี้อร่อยเอาแคลอรี่มันก็จะเยอะเพราะฉะนั้นอ่ะอีกหนึ่งวิธีการควบคุมอาหารก็คือง่ายๆเลยตักใส่จานเรา ก่อนเราจะได้รู้ว่าเรากินเท่าไหร่เราจะได้เห็นว่าปริมาณการกินของเราเท่านี้อีกเทคนิคก็คือลดปริมาณภาชนะ
เออ
ไอให้มันดูเล็กๆแบบชามใหญ่แล้วก็ปรับไซส์ลงมาเล็กนิดก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากินแค่นี้เราก็อิ่มแล้ว
ลองไปซื้อชามเล็กๆหมูตะมิลงไปก็เอออันเนี้ยฉันพอละอิ่มแล้ว
ฉันอิ่มแล้วจริงต้องบอกว่ากระเพาะของเราเนี่ยมันสามารถหดขยายได้
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรากินในปริมาณเท่านี้ค่อยๆลดลดลงไปเรื่อยๆกระเพาะเรามันก็จะหดเล็กลงเรื่อยๆตามปริมาณที่เรากินด้วยเหมือนกัน
อืม
ใช่
อืม
เรายิ่งกินเยอะกระเพาะเราก็ยิ่งจะใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะไปสู่จุดที่กินเท่าไหร่แล้วก็ไม่อิ่มสักทีฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคง่ายๆก็คือค่อยแบบลดปริมาณอาหารลงนะคะ
ข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะก็คือลดโซเดียม
ใช่
เรามาลดพุงป่องกันเถอะลดน้ำหนักต้องลดโซเดียมจริงเหรอเออ
เออโซเดียมเกี่ยวอะไรกับการลดน้ำหนัก
เอาโซเดียมคืออะไรก่อน
โซเดียมอ่ะก็คือเป็นหนึ่งในเกลือแร่สำคัญ
อืม
ของร่างกายเราเลยนะคือ
จริงๆเราก็ขาดไม่ได้นะ
ขาดไม่ได้ใช่
แต่กินเกินก็พุงป่องไง
ก็ไม่ดีใช่
ก็ไม่ดี
กินน้อยก็ไม่ดีกินมากก็ไม่ดี
ถูกต้องเพราะว่าหน้าที่โซเดียมอะค่ะเขาจะควบคุมเกลือแร่ให้กับร่างกายเราแล้วก็ควบคุมการกระจายตัวของน้ำในร่างกาย
อ่า
อืมอืม
เราด้วยปรับสมดุลในร่างกายความเป็นกรดเป็นด่างควบคุมการเต้นของหัวใจแล้วก็ชีพจรโซเดียมมีผลต่อเรื่องของความดันโลหิตแล้วก็การทำงานของเส้นเลือดแล้วก็ประสาทกล้ามเนื้อด้วยนะสำคัญแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าเราต้องกินใน
ใช่
อืม
โซเดียมที่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม
เหมาะสม
เพราะว่าถ้าเรากินโซเดียมเยอะๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะทำให้ของเหลวในร่างกายเราอะไม่สมดุลกินโซเดียมเข้าไปเยอะๆร่างกายอะจะเก็บน้ำเอาไว้จะทำให้ร่างกายเราสมดุลไงพอเขาเก็บน้ำไว้อะตัวเราก็เลยยิ่งดูบวม
ก็เลยบวมอ่ามันก็คืออยู่น้ำก็จะอยู่ใต้ผิวหนังของเราเนาะ
อืม ใช
ก็จะทำให้แบบ
ใช่
่
บางคนแบบเฮ้ยกินโซเดียมแล้วตัวบวมจริงไหมจริงนะ
ใช่
จริง
คะทุกคนก็คือถ้าทานมากจนเกินไปอ่ะเนาะอืม
จริง ถูกต้องแล้วเราถึงเลยต้องกินน้ำเยอะๆไงเพื่อลดการบวมโซเดียมบาง
อืม
ใช่ใช่
อืม
คนอาจจะชอบเข้าใจผิดการกินน้ำเยอะแล้วเราจะบวมน้ำแต่จริงๆไม่เลยเรา
ไม่อะ
จะบวมโซเดียม
บวมคือบวมโซเดียมแล้วทีนี้เนี่ยบอกว่าปริมาณ สองพัน มิลลิกรัม
อืม
มันมันมันคือเท่าไหร่
ต่อวันอ่ะพอพูดอย่างนี้
มันคือเท่าไหร่
งงอ่ะ
นึกไม่ออกใช่ป่ะว่า สองพัน มิลลิกรัมมันเยอะมากน้อยแค่ไหน
เออ
แล้วในส้มตำนี่มี
ใช่ไหม โอ้ส้มตำเยอะมาก
เห็นไหมนึกไม่ออก
ถ้ากะง่ายๆเลยอ่ะ สองพัน มิลลิกรัมคือถ้าตักเป็นเกลือก็คือหนึ่งช้อนชานิดเดียวเองนะเอาจริงๆเวลาทำอาหารก็ใส่เกินแล้วป่ะ
อืม ปลาร้าก็เกินแล้วจ้าชอบมาก
ใช่ถ้าเป็นน้ำปลาสี่ถึงห้า
ของดองไง
ช้อนโต๊ะคือวันหนึ่งอ่ะเรากิน
สี่นะเกินอ่ะเกินยังไงก็เกิน
บางคนอ่ะปรุงก๋วยเตี๋ยวคือตักใส่ไปแล้วนะสองช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยสามช้อนโต๊ะ
เกิน อืม
จริงๆในซุปเขามีใส่ไว้อยู่แล้วด้วยนะ
ซึ่งจริงๆใส่ไว้อยู่แล้วแล้วในปริมาณ สองพัน มิลลิกรัมคือแค่นั้นเองอ่ะแล้วอย่างแบบอาหารที่โซเดียมสูงที่เราชอบกินเลยอ่ะ
ก็จริงๆอยู่ในพวกของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บะ บะหมี่กึ่งสำเร็จ
เราลองดูแบบหลังซองได้นะเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน มิลลิกรัมเลยก็คือกินซองเดียวอ่ะ
จบแหละ
คือคืออยากอยากอยากรู้ว่า
เต็มละ
เออ
โซเดียม
ขนมที่เราชอบมันมันเท่าไหร่นะอ่าอ่าพูดต่อเลยเดี๋ยวดูให้
ใช่อ่ะลองดู ขนมที่เราชอบคืออะไรมันฝรั่ง
ต่อซองใช่
ต่อซองไม่อันนี้คือซองเล็กซองห้าบาทเฟิร์น
อ๋อนี่คือซองห้าบาท
ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยทรายนะเป็นคนชอบซดน้ำซุปแต่ต้มๆนี่แหละก็อย่าแบบ
ใช่ ไปซดน้ำมันก็จะทำให้เราลดโซเดียมลงได้
อื้อหือซดน้ำจนหมดถ้วย ใช
โซเดียมเกิน่ ความจำเป็น
เนาะ แล้วแบบอันเนี้ยลองแบบเป็นทริคให้ละกันเนาะ
อืม
สำหรับคนที่แบบเฮ้ยต้องใช้หุ่นแบบลองทานอาหารที่แบบโซเดียมต่ำอะทานอาหารที่มัน clean clean ไปเลยแบบลดการปรุงรสอะสามวันรับรองนะคะ หุ่นคุณจะ lean เลยเออ
Confirm
จริง confirm
แล้วก็ทานน้ำเยอะๆ บอกเลยนี่คือเทคนิคของการแบบที่เราต้องใช้แบบหุ่นเร่งด่วนแบบเฮ้ยไม่มีเวลาลดแล้วอะไรเงี้ยสามสี่วันก็คือใช้เทคนิคนี้ลองดูห้า trick ที่เราอ่ะเอามาฝากเพื่อนๆนะที่สามารถแบบเอาไปทำได้เลย แล้วก็เป็นเทคนิคที่พวกเราสามคนเนี่ยทดลองมาแล้ว
อืม
แล้วก็เห็นผลไปทำข้อไหนแล้วเป็นยังไงอ่ะแบบเกิดผลลัพธ์อะไรคอมเมนต์บอกกันแล้วถ้าอยากรู้แบบเทคนิคดีๆ อะไรนะคะ เรื่องความสวยความงามเนาะก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะอยากให้เราสามคนมาพูดหรือว่ามาแชร์เทคนิคอะไรเนี่ยบอกได้เลยนะคะ วันนี้ก็
แล้ว
เนาะก็ฝาก
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ
กด เย
โอ้เค วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะ บ๊ายบ
ไปนะคะ บ๊ายบาย
ไปค่ะบายแหวบาย
า ย